เปล่าอันนี้แม่ยี่บัวเด้อจ้า แม่ตู่ลุ้นนี่เงินเจ้านี่ฝากไว้ให้แม่ยี่บัวนี่หาสิบยูโรอันนี้ของอ่าแม่ยี่สันหาสิบยูโรฝากมาให้นะแม่ยี่ปิดหน้ากากได้แล้ว
อืม
ให้เพิ่นเห็น
อันนั้นก็
เรากระเถาคือกันแล้วก็เจ้า เพิ่นฝากมาให้
มันยังรู้สึกกับ
เอาไปแลกเอาเนี่ย
เขา
นี่แหละเจ้าสิฝากความหยังไปหาแม่ยี่ลุ้นฝากแม่ป้าวางใด
ได้หลายมันเลยได้
ฝาก
ได้จัก
ฝากความคิดฮอดเด้
ได้จักร้อยหมวย
ออยากเห็นหน้าเด้
ฮะ
ไอ้ป้าเอ้ย
บอกเรามาหาอันตัว
มาหาผู้ข่อยเนี่ย
ใส่แล้วบ่ จักแล้วข่อยก็สิว่าสิเมี้ยนเก็บเอาใส่ใส่ให้เลาโลดเอาเข้ามาใส่
หันละให้ไปปันกันก็มีหน่อยนี่ อันนี้ให้ไปปันกันก็มีหน่อยนี่นะนะสันก็มีลุ้นฝากมาให้
อืม
ไปให้ให้ลูกให้หลานไปแลกอยู่ธนาคารแล้วไปปันกัน อันนี้เป็นข่อยให้เด้นี่ อันนี้เป็นข่อยให้เจ้าเนี่ยเอา
อืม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 
อันนี้ข่อยให้ตื้มนี่ยี่สิบยูโร ไปตื้มกัน
อืมอืม
อันนี้ อันนี้ของข่อยเด้อไง
อืม
หันละให้พรน่ะสั่นแม่
เอา มามาเด้อให้เจ้า ยายอยู่มันขวัญเงินเป็นหอมโพหอมใจให้ลูกให้หลานเด้อเด้อเด้อมาป้าเอ้ย
เรากับบ่มีเราก็ให้เด้น่ะ
อืม
เราก็ขายกับตาเด้ หันแหละเดี๋ยวจังเดี๋ยวข่อยสิโทรหาให้ดอก
ไปขึ้นฮอด อืม
ใส่ล่ะได้จักโลแล้วว่าปันหมู่เตีย
รับซะน้องรับซะ
ไปไปทางนั้นน่ะสิถ่ายให้ไปยืน
บัว
ฮะ
ถ่ายวิดีโอดินี่
อืมคนนี้แบบเป็นอย่างนี้แหละเนาะเสียงเป็นเลย อืม
วางไหนบอกมา โอ้
อ๋อ
ที่ ได้โยได้โยโยเขาเรื่องเรื่องนี้ได้แล้วขอโทษครับว่า เออ
บ่มีคนเลยติ บรรยายเอามามาก็เฮ็ดขาย
นี่ของเบื่อของยาย